ไปที่ทางด้านประเด็นร้อนในบ่ายของวันที่ 25 ธันวาคม 2563 นะครับวันนี้ก็จะมีเรื่องของการแถลงข่าวร้อนๆของจังหวัดอุบลราชธานีเราซึ่งแถลงข่าวไปในเวลา 11:30 น.ของวันนี้ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูการแถลงข่าวของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเราไปที่ภาพรวมของประเทศก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรจากทางด้านสบคนะครับทางด้านนายแพทย์ทวีสิทธิ์เองก็มีการแถลงข่าวในเรื่องนี้ครับ
สาธารณสุขครับ ครับ จากกรุงเทพธุรกิจนะครับสบคชี้31จังหวัดพบผู้ป่วยโควิด -19 เชื่อมโยงสมุทรสาครนะครับอุบลก็มาจากนั่นแหละครับ โดยในวันนี้นะครับ25 ธันวาคมนะครับนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธินนะครับโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับได้แถลงนะครับ ว่าแถลงประจำวันนี้นะครับว่าประเทศไทยนะครับพบจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเป็น 81 รายนะครับรวมยอดนะครับยอดสะสม 5,910 รายนะครับไม่พบผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับรวมยอดผู้เสียชีวิต 60 รายนะครับผู้ป่วยที่อยู่ในการรักษา ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วนะครับ 4,130 รายนะครับยังคงรักษาในโรงพยาบาลนี้ 1,713 รายด้วยกันนะครับซึ่งจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อนะครับที่มีประวัติเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งจังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันที่ข้อมูลณวันนี้นะครับ25 ธันวาคมรวมทั้งหมด 31 จังหวัดด้วยกันนะครับฟังไว้นะครับไปจังหวัดไหนบ้างนะครับก็มีกรุงเทพมหานครนะครับฉะเชิงเทรานครปฐมปทุมธานีเพชรบุรีสมุทรปราการสระบุรีอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์สุพรรณบุรีนครราชสีมาปราจีนบุรีกระบี่ภูเก็ตอยุธยากำแพงเพชรขอนแก่นนะครับ และก็ชัยนาทสมุทรสงครามอุดรธานีพิจิตร นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีชัยภูมินครสวรรค์นนทบุรีอ่างทองราชบุรีสงขลาเลยและก็อุบลราชธานีเรานะครับ ก็เป็น 31 จังหวัดนะ
และก็ขณะเดียวกันตอนนี้ทางด้านสบคเองก็ยังคงยืนยันนะครับว่าไม่มีการล็อกดาวน์ประเทศนะครับแต่ว่าจะมีการพิจารณาเตรียมความพร้อมในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 รอบใหม่และก็ที่ประชุมได้มีการเห็นชอบแบ่งพื้นที่ตามสถานการณ์ไว้แบ่งออกเป็นทั้งหมด4พื้นที่ด้วยกันนะครับคือจะไม่มีการล็อกดาวน์เหมือนครั้งก่อนนี่คือล็อกดาวน์ไปทั้งประเทศแต่ว่าตอนนี้คือเขาจะแบ่งส่วนพื้นที่ออกเป็นมีพื้นที่สีแดงควบคุมสูงสุด1จังหวัดคือจังหวัดสมุทรสาคร
สมุทรสาคร
พื้นที่ควบคุม4จังหวัดก็ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานครสมุทรสงครามราชบุรีและก็นครปฐม พื้นที่ เฝ้าระวังสูงนะครับเฝ้าระวังสูงก็มีทั้งหมด25จังหวัดครับก็ประกอบไปด้วยจังหวัดสระบุรีสมุทรปราการสุพรรณบุรีนนทบุรีปทุมธานีอุตรดิตถ์ฉะเชิงเทรากำแพงเพชรนะครับเพชรบูรณ์อยุธยาภูเก็ตเพชรบุรีนครราชสีมาปราจีนบุรีกระบี่ขอนแก่นชัยนาทอุดรธานีพิจิตรนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีประจวบคีรีขันธ์ชัยภูมินครสวรรค์อ่างทองนะครับที่เหลือก็เป็นพื้นที่เฝ้าระวังคือพื้นที่เขาแบ่งออกเป็นสีแดงพื้นที่ควบคุมสูงสุดพื้นที่ควบคุมคือสีส้มพื้นที่เฝ้าระวังสูงคือสีเหลืองและก็พื้นที่เฝ้าระวังสีเขียวก็คือปลอดภัยยังไม่มีคนติดเชื้อแต่ว่าตอนนี้อุบลเราน่าจะอยู่ในข่ายของพื้นที่เฝ้าระวังสูงแล้วนะครับก็คือพื้นที่สีเหลืองแล้วนะครับ
สีเหลือง อืม สีเหลือง สูงเลยใช่ไหมครับ อืม
อันนี้ก็เป็นการแบ่งไปนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันอุบลราชธานีเราตอนนี้นะครับมีการตีไข่แตกแล้วครับผม
ครับผมจังหวัดอุบลราชธานีเรานะครับเมื่อช่วง 11 นาฬิกาเศษๆของวันนี้นะครับก็มีการแถลงข่าวโดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปฟังรายละเอียดข่าวนี้กันจากทางเมดิเจอร์ออนไลน์นะครับ จังหวัดอุบลออกประกาศบังคับสวมหน้ากากฝ่าฝืนมีโทษจำและปรับนะครับ อันนี้คือเป็นประเด็นที่ในการที่ออกประกาศนะครับเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับไปดูข้อมูลมีไหม ข้อมูลที่มีการแถลงข่าวในวันนี้ นะครับที่ทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแถลงข่าวที่สำนักงานสาธารณสุขนะครับชั้น 3 เมื่อช่วงก่อนเที่ยงวันนี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนนะครับต้องใส่ใจและก็ระมัดระวังกันนะครับโดยเฉพาะคนที่ เป็นอาสาสมัครนะครับอสม.ประจำหมู่บ้านนี้นะครับถือว่าเป็นกำลังสำคัญทีเดียวนะครับต้องมีการสังเกตนะครับว่ามีใครแปลกปลอมเข้ามาในพื้นที่ของท่านบ้างนะครับเมื่อมีการแปลกปลอมก็คงจะต้องมีการตรวจคัดกรองกันนะครับเพื่อเป็นการป้องกันกันนะครับไปดูจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่มีการประกาศนะครับให้สวมหน้ากากอนามัย 100% แล้วล่ะนะครับ เมเนเจอร์ออนไลน์นะครับเขาบอกไว้นะครับว่าจังหวัดอุบลนะครับประกาศสวมหน้ากากเมื่อออกจากบ้านในที่สาธารณะนะครับฝ่าฝืนทั้งปรับและก็จำคุกขณะเดียวกันนะครับบุกตรวจตามห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะครับกำชับใช้มาตรการเข้มรับมือโควิดนะครับระลอกใหม่นะครับขณะที่ห้างระบุยอดซื้อขายช่วงเทศกาลปีใหม่ลดลง 5% นะครับผู้สื่อข่าวก็รายงานนะครับว่า นายเมธารุ่งฤทัยรัตน์นะครับรองผู้ราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและพาณิชย์จังหวัดตระเวนตรวจตามห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ในจังหวัดนะครับกำชับให้มีผู้ให้บริการต้องเข้มงวดนะครับกับประชาชนที่เข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้าต้องสวมหน้ากากอนามัย 100% นะครับมีจุด แจกเจลใช้ล้างมือนะครับพร้อมสแกนไทยชนะก่อนเข้าใช้บริการนะครับเพราะเป็นมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับที่พบอยู่ระบาดอยู่ในหลายจังหวัดของประเทศไทยนะครับพร้อมทั้งได้ตรวจตรานะครับได้ตรวจดูสินค้าที่นำมาจัดกระเช้านะครับรวมทั้งตราชั่งใช้ตวงวัดนะครับและก็ป้ายแสดงสินค้านะครับโดยสินค้าที่นำมาจัดกระเช้าต้องไม่หมดอายุราคาสินค้าต้องตรงกับราคาป้ายที่จัดแสดงไว้นะครับ และก็ตาชั่งต้องได้มาตรฐานด้วยนะครับ
ท่านเปิดผิดครับผม
เป็นข่าวผิดที่แบบ
มันคนละข่าว มันคนละข่าวท่านเปิดผิดครับผม
เอากำลังหาข่าวอยู่นะครับตอนนี้
ครับ ไปที่ทางด้านอุบลราชธานีเราตีไข่แตกนะครับอันนั้นเป็นข่าวของเมื่อเช้านี้ครับผม
ครับ
นะฮะเราไปที่ทางด้านไทยรัฐนะครับ กับเรื่องราวของ อุบลราชธานีเรานะฮะไข่แตกครับพ่อค้าขายอาหารทะเลติดโควิดรายแรกเร่ขายโคราชที่ขอนแก่นด้วยแล้วก็ดูเหมือนว่าทางด้านไทยรัฐและก็มติชน จะมีการนำเสนอข่าวนี้แต่ว่าตัวไทม์ไลน์ของมติชนค่อนข้างจะชัดเจนกว่านะครับ
ครับ
ทีนี้เราไปดูไทยรัฐก่อนนะครับไทยรัฐรายงานบอกว่าเวลา 11:50 น.ของวันนี้ที่ห้องประชุม 3 ชั้น 3 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนายศรีวิทูลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมกับนายแพทย์สุวิทย์โรจนสุขโสธรนายแพทย์สทจ.อุบลราชธานีและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวสถานการณ์และก็มาตรการในการป้องกันโรคติดเชื้อโควิด -19 นะครับ พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายแรกของจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้ชายอายุ 47 ปีครับนะฮะเป็นชาวอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเป็นพ่อค้าอาหารทะเลเร่และก็มีประวัติเสี่ยงไปซื้ออาหารทะเลจากตลาดทะเลไทย ตลาดบ่อนเปียปลานะครับตลาดผักถนนเอกชัยจังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันที่ 17 ธันวาคมและก็ตระเวนขายของทั้งในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจังหวัดนครราชสีมาและก็มีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัวครับ
อืม
นี่ไทยรัฐจะรายงานประมาณนี้นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันนะครับทางด้านมติชนได้เปิดเผยไทม์ไลน์ได้ละเอียดมากครับ
ครับ
เราไปดูที่ทางด้าน ของมติชนกันนะครับว่ามติชนนี้คือมีการ รายงานละเอียดอย่างไรบ้างครับเป็นไทม์ไลน์เลยนะครับว่าวันไหนไปทำอะไรไปค้าขายอะไรบ้างไทยรัฐจะเป็นลักษณะของการเสนอภาพรวมนะครับแต่ว่าก็เป็นการแถลงข่าวเมื่อเช้านี้เหมือนกันซึ่งขณะเดียวกันก็มีทางด้านอุบลคอนนี้ก็มีการถ่ายทอดสดนะครับ
ครับ
โดยทางด้านไทยรัฐบอกว่านะครับ มีการแถลงข่าวไปนะครับบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายชายไทยอายุ 47 ปีอาชีพขายของชำแล้วก็ไปรับอาหารทะเลที่สมุทรสาครมาจำหน่ายแล้วก็เร่ขายตามหมู่บ้านแล้วก็โรงงานในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและก็จังหวัดขอนแก่นและเขาก็มีไทม์ไลน์ดังต่อไปนี้ครับ
ครับ
วันที่ 17 ธันวาคม 2563 นะครับขับรถไปซื้ออาหารทะเลที่ตลาดไทยมหาชัยไปตลาดปลานะครับตลาดผักถนนเอกชัยจังหวัดสมุทรสาครไปตลาดไทยรังสิตกรุงเทพมหานครแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุรถกระบะขายของชนกับท้ายรถบรรทุก10ล้อครับที่บริเวณตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดโคราชแล้วก็มีการขนถ่ายสินค้าขึ้นรถของน้องสาวเข้าไปพักกับบ้านพักน้องสาวที่อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
ครับวันที่18เป็นไงครับ
ครับวันที่ 18 ธันวาคมนะครับเดินทางไปขายของหน้าโรงงานแห่งหนึ่งนะครับที่จังหวัดขอนแก่นจอดรถนอนที่ปั๊มปตท.นะครับขาเข้าฝั่งซ้ายมือจังหวัดขอนแก่นนะครับ ส่วนวันที่ 19 นะครับแวะซื้อผักที่ตลาดใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะครับไปขายของที่หน้าโรงงานแห่งหนึ่งอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับไปขายของที่บริเวณไซต์งานก่อสร้างจังหวัดนครราชสีมานะครับนอนพักบ้านน้องสาวที่อำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับ
ส่วนวันที่ 20 ธันวาคมก็ไปจุดเลือกตั้งตำบลหนองสวงอำเภอขามทะเลสอโคราชไปขายของที่โรงงานทอกระสอบและก็โรงงานอีกแห่งหนึ่งที่ตำบลหัวทะเลนะครับและก็ไปขายของที่โรงงานทอกระสอบอำเภอด่านเกวียนโคราชครับ
ครับ 21 ธันวาคมนะครับขับรถไปส่งภรรยาและลูกที่บขส.แห่งที่ 2 จังหวัดนครราชสีมานะครับและ ลูกและภรรยาขึ้นรถทัวร์เที่ยวเวลา รถทัวร์เที่ยวเวลา 13:30 น.ถึง 21 น.นะครับนครราชสีมาอุบลราชธานีนะครับจากนั้นได้เดินทางมาแวะดูรถยนต์ที่อู่แห่งหนึ่งอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับแล้วเดินทางไปเยี่ยมพี่ชายที่ตำบลหนองสวงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาครับ
ส่วนวันที่ 22 ธันวาคมครับไปที่โรงพยาบาลขามทะเลสอนะครับเนื่องจากว่ามีตัวเองนี่มาจากพื้นที่เสี่ยงก็คือมาจากสมุทรสาคร
ครับ
แล้วก็มีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวเจ็บหน้าอกครับพอวัดอุณหภูมิแล้วก็ 36 องศาก็เลย เกิดความไม่สบายใจก็เลยไปตรวจหาเชื้อ
อืม
โควิด -19 ที่โรงแรมขามที่อยู่ที่โรงพยาบาลขามทะเลสอทางด้านแพทย์เองก็มีการเอ็กซเรย์ปอดนะครับก็มีการจ่ายยาคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดนะฮะนั่นคือวันที่ 22 ธันวาคมครับแล้วก็ถัดมาวันรุ่งขึ้นคือวันที่
อืม
23 ธันวาคมก็เดินทางกลับจากขามทะเลสอมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับโดยรถทัวร์ นครราชสีมาโคราชและก็มาถึงบ่ายโมงครึ่งครับ ก่อนหน้านี้ก็ส่งลูกกับภรรยามาก่อนล่วงหน้านั่งรถทัวร์มาเหมือนกันนะครับจากโคราชเหมือนกันพอมาถึงบ่ายโมงครึ่งที่อุบลราชธานีเราภรรยาก็ไปรับที่แยกคำน้ำแซบโดยรถจักรยานยนต์และก็เข้าหอพักที่ตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับในช่วง 23 ธันวาคมครับ
ครับส่วนวันที่
24 ธันวาคมนะครับผม
24 ธันวาคมนะครับ
ครับผม
ช่วงเช้านะครับเริ่มมีอาการเจ็บคอปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับไม่มีไข้
ครับ ครับ
แต่ต่อมาเวลา 13 นาฬิกานะครับขับรถออกจากหอพักที่ตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบนะครับมาที่โรงพยาบาลวารินชำราบนะครับเพื่อขอตรวจคัดกรองโควิด -19 นะครับโดยคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ เจ้าที่จากโรงพยาบาลขามทะเลสอนะครับรับการตรวจเชื้อและเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลวารินชำราบนะครับแพทย์รับไว้รักษาในห้องแยกโรคนะครับเก็บตัวอย่างส่งตรวจที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เวลา 23 นาฬิกานะครับผลตรวจออกมาพบสารพันธุกรรม โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 แต่อาการไม่รุนแรงนะครับ
ครับ ก็อย่างนี้ก็ต้องมีการเก็บกักตัวที่นี่ก็ถือว่าอุบลเราก็จะเปลี่ยนสถานะนะครับจากพื้นที่สีเขียวก็จะกลายเป็นพื้นที่สีเหลืองทีนี้ครับเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อและก็โชคดีนะครับที่พูดง่ายๆว่าเพิ่งกลับมานะครับแล้วก็
ครับ ครับ
ยังไม่ออกไปไหนนะครับมาถึงเพียงแค่ที่ทางด้าน
บ้านพัก
หอพักนะครับก็มีเพียงแค่ลูกกับภรรยาจะต้องมีการเก็บกักตัวเอาไว้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
แล้วก็มีการไปตรวจที่นี่ทางด้านหมอ วารินชำราบเองก็คงจะต้องมีการตรวจเช่นเดียวกันและถ้าเผื่อใครที่อยากต้องการตรวจและก็ต้องการรู้ผลเร็วนะครับก็ ไปที่ทางด้านโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเรานะครับเขาก็จะสามารถตรวจวัดได้เร็วรู้ผลภายในเวลาเพียงแค่3ชั่วโมงครับ
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องขอบคุณในส่วนของทางด้านไทยรัฐนะครับแล้วก็มติชนรวมทั้งกรุงเทพธุรกิจด้วยนะครับโดยเฉพาะทางด้าน มติชนนี้คือแจ้งเป็นไทม์ไลน์ออกมาชัดเจนมาทีเดียวนะฮะว่าแต่ละวันนี้ไปไหนบ้างครับนะฮะอ่ะนี่ก็คือส่วนที่มีการแถลงข่าวไปในเช้าของวันนี้
ครับนำไทม์ไลน์ออกมาเลยครับ
11:30 น.ครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่ต้องจับตาอุบลเราตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับออกจากบ้านต้องสวมนะครับแมสนะครับแมสหรือว่าเป็นหน้ากากผ้านะครับ
สวม 100% เลยนะครับ
ถ้าเผื่อไม่สวมนะครับมีความผิดสามารถโดนปรับได้ไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ ถึงแม้ว่าจะไปอุบลสวิตเองก็ต้องสวมเหมือนกันนะครับถ้าเผื่อมีรถมีราต้องการหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธนะครับทางไป โรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการนะครับหนักเบาเราซ่อมได้มีพื้นที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายห้องพักลูกค้า OR ห้องน้ำห้องท่าที่สะอาดสะอ้านครับแล้วก็มีลิฟต์ยกรถกว่า11ลิฟต์ทีมงานช่าง 20-30 คนแล้วก็มีการพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่องความพร้อมนี่เทียบเท่ากับศูนย์บริการเลยนะครับ เครื่องมือครบครันทันสมัยแต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% ตรงไปอุบลสวิต1997แล้วก็รวมทั้งเขามีการรับอัปเกรดรถของคุณนะครับเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ครับรวมทั้งการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง LPG CNG และก็ ทางด้านการตรวจสภาพและก็ออกใบรับรองการติดตั้งโดยวิศวกรด้วยอุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธให้บริการ7วันเต็มครับ
ลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงอัจฉริยะนะครับที่ผลิตโดยคนไทยเป็นลูกบอลที่ไม่ใหญ่มากนะครับใช้งานสะดวกสบายนะครับแค่โยนลูกบอล Elite Fire เข้าในกองเพลิงหรือคุณผู้ฟังจะแขวนลูกบอล Elite Fire ไว้ในจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้นะครับเมื่อ Elite Fire เจอความร้อนเขาจะระเบิดตัวเองมานะครับสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปป้องกันอัคคีภัยที่บ้านที่สำนักงานคุณนะครับโทรศัพท์สั่งซื้อมาที่เราได้นะครับ090 370 1013 แล้วก็0817908442ครับ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจครับ
ครับ โครงการก่อสร้างทางลอดต่างระดับแยกดงผึ้งแล้วก็แยกวนารมนะครับฝากย้ำถึงคุณผู้ฟังที่ใช้รถใช้ถนนใน2แยกนั้นนะครับตอนนี้มีการปิดแยกแล้วนะครับเมื่อมีการปิดแยกนะครับแน่นอนการจราจรอาจจะติดขัดบ้างนะครับเพื่อเป็นการระบายการจราจรนะครับทางโครงการก็เลยทำแผนที่ทางเลี่ยงทางเบี่ยงนะครับให้คุณผู้ฟังไปศึกษาทำเป็น QR code นะครับไปถ่าย QR code ได้ที่ Facebook ของอาจารย์นพพรหรือ Facebook ผมได้นะครับถ่ายเสร็จแผนที่ปรากฏออกมานะครับหรือคุณฟังเข้าไปที่ YouTube และค้นหาคำว่าแยกดงผึ้งและก็แยกวนารมนะครับแผนที่ก็จะปรากฏออกมาชัดเจนทีเดียวนะครับนอกจากแผนที่แล้วนะครับทางโครงการก็ยังทำป้ายบอกเป็นช่วงๆไปนะครับขณะที่มีการปิดแยกนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับทางเบี่ยงก็ยังใช้ได้ปกตินะครับแต่อาจจะมีการอ้อมกันนิดหนึ่งนะครับก็ศึกษาเส้นทางนะครับเพื่อความสะดวกสบายของพี่น้องประชาชนนะครับโครงการนี้นะครับใช้ระยะเวลาก่อสร้างประมาณ3ปีนะครับเสร็จแล้วจะเป็นทางลอดต่างระดับที่สวยที่สุดในภาคอีสานครับ
ครับแล้วก็จากการตรวจสอบดูเหมือนว่าปัญหาก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ
ครับสะดวกสบายพอสมควรครับ
สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะไปปฏิบัติการเรียนรู้การใช้รถใช้ถนนในช่วงเวลา